เอาลูกหลานอยู่ในความสงบ วันนี้เป็นวันที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2559 วันนี้เป็นวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนพฤษภา เป็นวัน นัดประชุมหรือว่าเป็นงานเป็นวันนัด รวมกันบรรดาศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตา ถ้าหากว่าพวกเราไม่มีวันนัดเจอกันนัด พบกัน ก็คงจะห่างเหินกันไปเรื่อยๆเพราะนั้นคณะสงฆ์จึงได้ปรึกษาปรารภกัน ควรจะมีเดือนหนึ่งน่าจะมีสักครั้งหนึ่ง ก็เลยนัดจัดเอาว่าเป็นวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือน เพราะนั้นวันนี้เป็นวันอาทิตย์สุดท้าย ของเดือนพฤษภาพวกเราจะได้มาพบมาเจอกันมาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลในวันนี้และก็พร้อมกันวันพรุ่งนี้เป็นวันที่ 30 พฤษภาคม องค์หลวงตาของเราท่าน พาลูกหลาน ทำบุญ เปิดโลกธาตุ อันนี้ก็พวกเราท่านทั้งหลายอย่าลืมถ้าหากว่า ผู้ที่จะไปร่วมงานทำบุญครบรอบอย่างที่องค์หลวงตาเคยประกาศไว้ก็วันพรุ่งนี้วันนี้ก็ น่าจะเดินทางได้วันพรุ่งนี้ พระสงฆ์ก็คงจะบิณฑบาตที่วัดป่าบ้านตาด เหมือนทุกปีที่ผ่านมาเพราะวันที่ 30 พฤษภาเป็นวันที่ วันมรณภาพวันมรณะของโยมมารดาขององค์หลวงตาเพราะนั้นองค์หลวงตาท่านจึงจัดให้มี วันทำบุญ อุทิศหรือว่าทำบุญให้โยมมารดาขององค์ท่าน ท่านก็เลยถือว่าวันที่30เป็นวัน วันหนึ่งเป็นวันทำบุญเปิดโลกธาตุ เพราะนั้นหลวงตาจึง จัดให้มีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลต่อทุกคน เพราะว่าพวกเราก็มีพ่อแม่ปู่ย่าตายาย วงศาคณาญาติญาติมิตรสหาย ถ้าว่าดวงวิญญาณใดก็ตามตกทุกข์ได้ยากอยู่ ก็ขอให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลหลวงตาเปิดทำบุญให้กว้างขวาง ในวันที่วันพรุ่งนี้เพราะนั้นคณะทาญาติโยมทุกท่านนะอย่าลืม วันทุกปีวันที่30พฤษภาเป็นวันทำบุญ นี่แหละวันนี้ก็เห็นพี่น้องศรัทธาญาติโยมมาตักบาตรล้นหลาม เห็นมาก เมื่อไม่นานมานี้ หลวงพ่อเองก็ได้ไป นานนะหลวงพ่อไปอินโดนีเซียนานทั้ง 5-6 ปี คิดว่าคงจะไม่ไปอีกละไปประเทศไหนแต่เขานิมนต์แล้วนิมนต์อีกก็เลยไปสาเหตุที่ไปก็เพราะว่า มีสอง สามีภรรยาคนก็ยังหนุ่มอยู่นะประมาณอายุสัก40 ปี เขาก็ว่าเขาได้ศึกษา ปฏิปทาขององค์หลวงตาเขาเกิดศรัทธาในองค์หลวงตาแต่เขาไม่ได้มาทั้งสองผัวเมียไม่ได้มา แต่ตั้งใจว่าจะมาเพราะว่าติดธุระนั้นติดธุระนี่ พอในสุดหลวงตาก็เลยจุตินิพพานเขาก็รู้สึกว่าเสียใจ เขาก็เลยมาในงานศพองค์หลวงตา เขามาเพราะเขาก็อยู่นานเขาว่างั้นนะจัดงานดูแลพระสงฆ์ แต่ในใจของเขา เราพลาดโอกาส เมื่อหลวงตายังอยู่เนี่ยก็พลาดโอกาส ไม่ได้มางานไม่ได้มากราบคารวะองค์หลวงตา แต่หลวงตาจุตินิพพานไปแล้วพวกเราจึงได้มาเอาเถอะเรากลับไปนี่เราจะสร้างวัดนะ พอกลับเข้าไปเขาก็ไปสร้างวัดขึ้นมาซื้อที่ดินประมาณ2 ไร่กว่านะเขาก็ปลูกศาลาปลูกที่พักของพระสงฆ์ เสร็จแล้วเขาก็มานิมนต์หลวงพ่อก็บอกว่า ในเมื่อพลาดองค์หลวงตาแล้วไม่ควรจะพลาดลูกหลานขององค์หลวงตาเขาว่างั้นนะ เขานี่ตามที่เขาพูดนะ ไม่ควรจะพลาดลูกหลานขององค์หลวงตาเพราะหลวงตาเขาศึกษาดูแล้ว ปฏิปทาน่าเคารพนับถือเลื่อมใสครับ ไปได้หลวงพ่อมาพิจารณาดูแล้วน่าจะไป ดูเขาว่าเขาทำยังไง หลวงพ่อก็เลยตกลงตัดสินใจไป ไปเมื่อวัน <coughs> ที่6วันที่5พฤษภา พอไปเห็นเขาโอ้เขาศรัทธาจริงๆนะล้นหลาม ห่างจากกรุงจาการ์ตาประมาณสัก60 กิโล พอไปเห็นแล้วโอ้ ศรัทธาญาติโยมไม่แพ้เมืองไทยของเราเลยเขาจัดเป็นกลุ่มเป็นคณะมาตักบาตรตอนเช้า หลวงพ่อก็ได้เห็นเขาแล้วโอ้ เขาก็มอบวัดให้กับหลวงพ่อนะ หลวงพ่อก็เอารับไว้แต่หลวงพ่อก็ประกาศเหมือนกันนะ หลวงพ่ออายุมากแล้วอายุแก่แล้วคงจะไปไม่ไหวแล้วเพราะนั้นวันนี้นะคณะสงฆ์ลูกศิษย์ลูกหาองค์หลวงตาเนี่ย ลูกหลานน้องหนุ่งทั้งหลายนะ ถ้าหากว่า อยากจะไป พักวิเวกหรือว่าไปพัก ผ่อนหย่อนใจพักหลบ เปลี่ยนบรรยากาศก็ไปพักได้ให้ถามหลวงพ่อบำรุงนะเพราะว่าหลวงพ่อ <coughs> ได้เอาหลวงพ่อบำรุงไปด้วยนะ แล้วก็ท่านรัตนะ มีเจ้าคุณเสือวัดกาญจนบุรีไปด้วยไปหลายองค์ทั้งหมด 7-8 องค์นะหลวงพ่อเอาไป เพราะนั้นให้ผู้ใดอยากจะไปปลีกวิเวกที่เป็นอินโดนีเซีย ก็ได้เขาแต่ว่าถึงยังไงเขาก็อยากจะได้ นิมนต์ แนวปฏิปทาขององค์หลวงตาบิณฑบาตได้ด้วยนะ เพราะชมกลุ่มนั้นเป็นชมรมพุทธประมาณ70หลังคาเขาว่างั้นนะ บิณฑบาตได้อีกแล้วก็ ฉันเขาอยากจะได้พระ แนวปฏิปทาของหลวงตา ไม่อยากจะได้แนวปฏิปทาสายอื่น หลวงพ่อ เป็น คือเขาเจตนาดีเขาอยากจะยึดแนวแถว มาด้วยความเคารพใน องค์หลวงตาเพราะนั้น องค์ไหนนะ น้องนุ่งทั้งหลาย ผู้ใดสนใจ อยากจะไปอยู่กับ เปลี่ยนบรรยากาศไปอยู่อินโดนีเซียก็นิมนต์นะ แต่ถึงยังไงถ้าไปก็ตั้งอกตั้งใจนะให้ยึดแนวแถวปฏิปทาขององค์หลวงตาอย่าทะเลถลาย ให้ยึด ฉันหลวงตาพาดำเนินยังไงฉันมือเดียวอย่างไร แล้วก็ประพฤติปฏิบัติอย่างไร นี่แหละเขาอยากจะได้ ครูบาอาจารย์ที่พระสงฆ์ อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวแต่ถึงยังไงก็ตาม ใครๆก็อยากจะได้ของดีทั้งหมดล่ะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคนหลวงพ่อเองหลวงพ่อก็อยากจะได้ของดีเหมือนกัน เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านก็เหมือนกันนั่นแหละ ของที่ไม่ดีพวกเราก็ไม่อยากจะได้อันไหนก็เหมือนกันน่ะครูบาอาจารย์ดีพ่อแม่ดี สามีภรรยาดีลูกๆดี หมู่เพื่อนฝูงดี ใครๆก็อยากจะได้นะ ถ้าหากว่าตรงกันข้ามแล้วใครๆก็ไม่อยากจะได้ทั้งนั้นแหละเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่าน เมื่อใครๆก็ต้องการของดีอย่างนั้นแล้วพวกเราทุกคนนะสิ่งไหนที่มันไม่ดีนะมองดูตนเองที่นี่ มองดูตนเองว่าข้าพเจ้าดูมองดูข้าพเจ้าเองตรงไหนที่มันไม่ดี ข้าพเจ้าจะลดละในจุดนั้น ข้าพเจ้าจะสำรวมระวังในจุดนั้นนะ ถ้าว่าพวกเรามองตนเองไม่ลืมเจ้าของนะอย่าลืมเจ้าของไปที่ไหนๆอย่าลืมตัวเอง หลวงพ่อว่าดีทั้งหมดนะคณะทาญาติโยมลูกหลานทุกคน วันนั้นวันนี้ก็พวกเราได้มาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลหลวงพ่อเห็นแล้วก็ปลื้มอกปลื้มใจ ลูกศิษย์ลูกหาขององค์หลวงตาลูกหลานขององค์หลวงตาอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง ยังเป็นผึกแผ่นเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ ยึดแนวแถวปฏิปทาขององค์หลวงตา หลวงสายหลวงปู่มั่นของเราเนี่ยแหละหลวงพ่อไปคราวนี้ก็ไปต่างประเทศหลวงพ่อนี่แหละ ยกประเด็นหลักเลย หลวงพ่อเนี่ยเป็นลูกศิษย์ลูกหลานของหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นเป็นต้นตระกูลของพระกรรมฐาน สายนี้ หลวงตาเนี่ยเป็นลูกของหลวงปู่มั่นหลวงพ่อเนี่ยเป็นเหลน เป็นเหลนของหลวงปู่มั่น แต่ถึงยังไงก็ยึดแนวแถวปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพาดำเนินมาอย่างไร ท่านถือกิจวัตรข้อวัดอย่างไรเรื่องจิตภาวนาเนี่ยท่านให้ภาวนาอะไร หลวงปู่มั่นท่านบอกให้ภาวนาพุทโธเนอะ แต่สายอื่นเราไม่ได้ว่าแต่ว่าสายอื่นไม่ดีเลยเราไม่ได้พูดอย่างนั้นสายอื่นก็ดีแต่นี่เราศึกษามาสายนี้ เราก็นำแนวปฏิปทาที่ท่านพาดำเนินมาแต่เราก็เชื่อมั่นในปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายของพวกเราสายหลวงปู่มั่นเพราะเหตุไรเพราะองค์ครูบาอาจารย์แต่ละองค์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเมื่อท่านล่วงลับดับขันไปกระดูกของท่านได้กลายเป็นพระธาตุให้พวกเราเห็นตามตาตามใจของพวกเราอยู่เพราะฉะนั้นพวกเราเชื่อมั่นว่านี้คือปฏิปทาสายพระอรหันต์นะหลวงพ่อพูดอย่างนั้นได้เพราะฉะนั้นหลวงพ่อไปพูดต่างประเทศหลวงพ่อก็พูดอย่างนี้อีกเหมือนกันนะหลวงพ่อมั่นใจจึงได้นำธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นมาแนะนำให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ศึกษาได้ปฏิบัติสายหนึ่ง ในหลายสาย เพราะว่าอินโดนีเซียก็มีหลายสายนะสายทิเบตสายศรีลังกาสายพม่าสาย เจ้าแม่กวนอิมเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันมีครบหมดนะแต่หลวงพ่อแนะนำว่าสายหลวงพ่อเนี่ยคือสายแนวปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ถ้าจะว่าไปและสายหลวงปู่มั่นในประเทศไทยขณะนี้ก็สายหลวงปู่มั่นเรื่องภาคปฏิบัติแล้วก็เป็นภาคเป็นสายที่ เด่นดัง จะว่าพูดอย่างนั้นก็ไม่น่าจะผิดเด่นดังที่สุด ในแนวแถวปฏิปทาของท่านท่านเรื่องสอนเรื่องศีล ก็ชัดเจนเรื่องสมาธิ เดินสมาธิยังไงก็ชัดเจนเดินปัญญาวิปัสสนาอย่างไรท่านก็เดินก็ชัดเจน เพราะนั้นจนถึงมรรคผลนิพพานจะชำระจิตใจยังไงในโค้งสุดท้ายนั้นท่านก็บอกชัดเจนอีก เพราะนั้น ในธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยถ้าเราศึกษาดูเถอะนะคณะสัตยาญาติโยมเราจะเห็นได้อย่างที่หลวงพ่อได้พูดแน่นอนแต่สายอื่นๆพอนั่งสมาธินี่แหละคือวิปัสสนา ท่านก็พูดอย่างนั้นแต่สายของเราเนี่ยหลวงปู่มั่นนี่ท่านแนะนำสั่งสอนเนี่ยสมถะทำยังไงวิปัสสนาทำยังไง จะชำระใจให้หลุดพ้นในขณะที่โค้งสุดท้ายเนี่ยทำยังไงท่านบอกไว้ชัดเจนมากนะเพราะนั้นให้พวกเราศึกษาแนวปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพราะนั้นพวกเราเดินมาถูกปฏิบัติตามศีลตามธรรมตามธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อมั่นใจเลยนะลูกหลานนะ ไม่มีกี่เปอร์เซ็นต์หลวงพ่อมั่นใจทุกเปอร์เซ็นต์นะ ว่าพวกเราเดินมาถูกทาง เดินมาถูกตามแนวแถว พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ เกิดมาพบนี้ชาตินี้ได้พบพระพุทธศาสนาได้พบพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะว่าเป็นผู้โชคดีอย่างมาก เกิดมาในปฏิรูปประเทศสวาโซจะอยู่ในประเทศอันสมควร ปุเพจะกตะปุญญาตาพวกเราคงจะได้ สร้างบุญสร้างกุศลมาในอดีตจึงได้มาเกิดในพื้นแผ่นดินได้พบพระพุทธศาสนาแห่งนี้ อัตตสัมมาปณิธิให้พวกเราตั้งตนไว้ชอบนะเกิดมาได้พบพุทธศาสนาและอย่าทะเลถลายนะอย่าลืมตัวนะ หลวงพ่อไปเห็นพี่น้องชาวอินโดนีเซีย เขาคงจะเป็นนั่นนะคงจะสมัยเมื่อเขาสร้างโบโลพุทโธบ้างสร้างที่ไหนๆแต่เขาจิตใจของเขาวกวนเวียน คิดห่วงหาประเทศห่วงหา ภูมิประเทศของเขาอยู่เขาก็เกิดมาในพื้นแผ่นดินอินโดนีเซียเพราะนั้นเวลาเห็น หลวงพ่อไปบิณฑบาตตอนเช้านี่ คนเป็นพันนะไม่ใช่น้อยนะลูกหลานนะคนเป็นพันมาใส่บาตรไม่แพ้วัดไม่แพ้วันนี้ของเราเลยล่ะ วันนั้นน่ะ โอ้คนเห็นพระเรายิ้มแย้มแจ่มใสแต่ไม่รู้ภาษากันเลยเหมือนกับญาติโกโหติกา ไปเจอกันลักษณะอย่างนั้นน่ะญาติพี่น้องเก่าแก่มาเจอกันไม่รู้จะทักทายยังไงแต่พอไม่รู้ภาษากันนะแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสพออกพอใจนะมีในจิตในจิตในใจนะหลวงพ่อเห็นแล้วก็โอ้ปลื้มใจ ไปเห็นพี่น้องชาวอินโดข่าวนี้นะอันนี้ก็มาเล่าให้ลูกให้หลานศรัทธาญาติโยมได้ฟังพวกเขาเกิดมานะไม่ได้พบพระพุทธศาสนาเขาไม่โชคดีเหมือนเรา พวกเราเนี่ยโชคดีมากเลยได้ฟังพระธรรมเทศนาของครูบาอาจารย์ก็เข้าใจอีกหลวงตาเทศยังไงครูบาอาจารย์แต่ละองค์ท่านเทศนาว่าการยังไง เรื่องศีลสมาธิปัญญาเราเข้าใจหมดนับว่าเป็นผู้โชคดีอย่างมากนะแต่อย่าทำความโชคดีของเราเนี่ย ขนาดนี้แล้วอย่าทำให้เสียอย่าให้เปล่าประโยชน์นะคณะทาญาติโยมลูกหลานเนะใช้สติใช้ปัญญากันกรองไตรตรองด้วยเหตุและผลเนะที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวได้ย้ำเตือนพวกเราท่านทั้งหลายนะให้ฟังนะฟัง ที่หลวงพ่อพูดเนี่ย แล้วก็นำไปคิดไตร่ตรองดูจริงไหมนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรนะทีนี้นะ เมื่อพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็ทานอาหารตามอัธยาศัยเมื่อทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คงจะมีการทอดผ้าป่าสามัคคี ให้ร่วมกันนะเพราะสวนแสงธรรมของเราเนี่ยยังผอมอยู่ ผอมยังไงเพราะว่าค่าน้ำค่าไฟ องค์หลวงตาไม่อยู่เนี่ยก็ล่อยหลอนะคณะทาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะให้ช่วยกัน อย่างนั้นใส่ใน ตู้เซฟก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้ เพื่อบำรุงสวนแสงธรรมพวกเรามานี่เห็นไหมล่ะได้ใช้พัดลมได้ใช้ไฟ ได้ใช้น้ำ ล้วนแล้วแต่เป็น เงินทั้งหมดนั่นแหละที่เราใช้ในสวนแสงธรรมเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราก็ได้มาช่วยกันเสียสละคนละมากคนละน้อยก็เป็นบุญเป็นกุศลสำหรับพวกเราทุกๆท่านนั่นแหละนะ